เ e สทอย y เฟสทอยของเรานะคะเฟสเฟ f i s สนี่ไปแล้วเ e สด d กอนส์เฟสออโรนไมนสนี่อยู่เฮ้เฟสเฟส t ูเชิ Dogs. Red dogs. Oh, whoa whoa whoa. Ah whoa. Uh, whoa, whoa Red hearts. Hee. Cup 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 cup. Less flat. flat. Yo yo. Less. ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เล่นองเลโอ้ว้าวเย่เฮ้ด็อกส์เย่เย่บูมบูมบูมออฟแมนแปลว่ ยังเย้ดังนองเยว้าวเฮ้ยว้าวโอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ